คาราสุเบะ โนะ คามิ เทพอีกาดำแห่งทางแยก ในหมู่บ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้ และทางแยกที่มืดมิด มีตำนานเล่าว่าเทพเจ้าแห่งทางแยกนี้คือ คาราสุเบะ โนะ คามิ เทพอีกาดำ ซึ่งจะปรากฏขึ้นเมื่อผู้คนเดินทางผ่านทางแยกก่อนในคืนที่มืดมิด และลมหนาวพัดแรงที่มาของคาราสุเบะ โนะ คามิในอดีต มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าโคตะเขาเป็นคนหนุ่ม จากเมืองใหญ่ ที่เดินทางไปยังหมู่บ้าน เพื่อทำธุระให้เสร็จเร็วที่สุด แต่ในคืนที่มืดมิดเขาต้องเดินทางผ่านทางแยกนี้ เพื่อไปยังที่พักของญาติเขาไม่รู้เรื่องของเทพแห่งทางแยกและคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าของคนในท้องถิ่นเท่านั้น เมื่อเขาเดินมาถึงทางแยกนั้น เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากท่ามกลางความมืดเสียงนั้น ฟังดูเหมือนเสียงของอีกาแต่กลับมีความรู้สึกแปลกประหลาดที่ติดตามมาเหมือนมีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเขาอยู่เขาพยายามเดินต่อไป โดยไม่สนใจเสียงแต่ในขณะที่เขาก้าวข้ามเสาหินที่ตั้งอยู่กลางทางแยกนั้น ความรู้สึกผิดปกติกลับยิ่งรุนแรงขึ้น กระทั่งเสียงของอีกาดำดังก้องขึ้นจนเขาต้องหยุดเดินในทันที และแล้วเขาเห็นมันเทพอีกาดำขนาดมหึมาที่มีตาแดงฉานและขนสีดำเงาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเขามันยิ้มอย่างเย็นชาและพูดเสียงต่อ มัมว่าหากเจ้าก้าวข้ามทางนี้ไปโดยไม่ขอคำอนุญาตจากข้าเจ้านั้นจะต้องเลือกทางชีวิตหนึ่ง ที่ไม่สามารถย้อนก่อลับได้คำเตือนจากคาราสุเบะ โนะ คามิ เทพอีกาดำแห่งทางแยกมีพลังในการเลือกชะตาชีวิตของผู้ที่เดินทางผ่านแต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถหลีกเลี่ยงการเลือกอกนี้ได้เทพจะให้คำเตือนผู้ที่เดินทางผ่านว่า เจ้าจะเดินตามเส้นทางที่ข้ากำหนดหรือจะหลงทางไปตลอดกาลทุกการตัดสินใจมีราคาของมันเรื่องราวจากผู้รอดชีวิต หลังจากนั้นโคตะก็เลือกที่จะเดินตามคำแนะนำของเทพ และพบว่าชีวิตของเขาหลังจากนั้นเต็มไปด้วยความสอ มำเร็จและความสุขแต่บางครั้งเขาก็ยังสงสัยว่า หากเขาเลือกเส้นทางอื่นชีวิตจะเป็นเช่นไร ทุกปีมีผู้คนที่เดินทางผ่านทางแยกนี้ ซึ่งหลายคนต้องเผชิญหน้ากับเทพอีกาดำแต่ไม่ใช่ทุกคน ที่ได้รับคำเตือน หรือการช่วยเหลือบางคนที่เลือกเส้นทางผิดถูกทิ้ง ให้หลงทางในความมืดมิดชั่วชีวิต หรือกลายเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถหวนกอลับมาได้การปรากฏตัวของเทพ และถ้าหากคุณเคยเดินทางผ่านทางแยกนี้ในคืนที่มืดมิด และลมพัดแรงคุณอาจจะได้ยินเสียงของมัน เสียงของคาราสุเบะ โนะ คามิที่ก้องกังวานผ่านความเงียบสงัดของคืน ขณะเทพจะปรากฏในท่ามกลางความมืด และให้คำเลือกเส้นทางที่สำคัญในชีวิตของคุณ